มีคนบอกว่าลองเผาเพชรได้ใช่ไหมคะ สีจะเปลี่ยนไหมถ้าเราไปเจอกับของปลอมค่ะ อันนี้พี่ตูนแนะนำเลยนะคะว่าถ้าคุณมีวัตถุที่คล้ายๆเพชรแล้วอยากจะรู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ไม่แนะนำให้เผานะคะ แต่วันนี้ค่ะ พี่ตูนจะมาเผาให้กับทุกคนดูนะคะว่าเพชรจริงเผาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือเพชรแท้ที่มีใบ certificate จาก จี ไอ เอ น้ำหนัก ยี่สิบหก ตังค่ะ ที่เราจะนำมาเผากันในวันนี้ เราใช้แก๊สที่มีความร้อน แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เผาไปที่ตัวเพชร จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ผ่านไปหลายนาทีแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าความร้อนขนาดนี้ไม่สามารถทำอะไรเพชรแท้ได้เลยค่ะ สุดยอดจริงๆ